Subject Verb Agreement Subject Verb Agreement มีความสอดคล้องของโครงสร้างให้จำดังนี้ ประธานเป็นพจน์อะไร กริยาก็เป็นพจน์นั้น ตัวอย่างเช่น ประธานเอกพจน์ กริยาเอกพจน์ He is an engineer. ประธานพหูพจน์ กริยาพหูพจน์ There are engineers. ถ้าประธานตามหลังด้วยกลุ่มคำต่อไปนี้ เช่น with, along with, together with, including, as well as ให้ผันกริยาให้สอดคล้องกับประธานตัวหน้าเท่านั้น ตัวอย่างที่หนึ่ง เช่น The teacher along with the student is going to the zoo. ตัวอย่างที่สอง His manager together with consultant is having lunch at the cafeteria.
ถ้าประธานเป็นกลุ่มคำนามที่บอกจำนวนเงิน ระยะทาง ผลการคำนวณ น้ำหนัก ช่วงเวลา ให้ใช้กับกริยาเอกพจน์ ตัวอย่างข้อ 1 Thousand miles is very long distance. ตัวอย่างข้อ 2 Seven plus three is ten. ตัวอย่างข้อ 3 $20 is enough for trip. ถ้าประธานขึ้นต้นด้วย every, some, any, nobody, things, one ให้ใช้กับกริยาเอกพจน์ ตัวอย่างเช่น ข้อ 1 Somebody steal my car. ตัวอย่างข้อ 2 Nothing is easy to do. ตัวอย่างข้อ 3 Anyone call the police. ตัวอย่างข้อ 4 Everybody hands up.
ถ้าประธานขึ้นต้นด้วยคำต่อไปนี้ Every, one of บวกคำนามพหูพจน์ Either, either of, each, each of ต้องตามด้วยกริยาเอกพจน์ ตัวอย่าง Every student in the classroom has to take the final exam. Each of our dogs has its own character. One of Thai actress is now having a gossip news. ถ้าประธานขึ้นต้นด้วยคำนามที่ไม่ระบุเจาะจง ไม่ชี้เฉพาะ ต่อไปนี้ All, both, few, a few, many, some ต้องตามด้วยกริยาพหูพจน์ ตัวอย่าง All of you stay in this apartment. Many have been taken to the hospital. Some are good, others are not.
ถ้าประธานมีมากกว่าหนึ่งและมีคำเชื่อมต่อไปนี้ Either or, or, neither nor, not only, but also จะตามด้วยกริยาเอกพจน์หรือพหูพจน์ ให้ดูจากตัวประธานที่อยู่หลังสุดที่ใกล้กับกริยาที่สุด ตัวอย่าง Not only my parents but also I am happy when traveling. Either Peter or his brother are going to eat pizza.
ถ้าประธานขึ้นต้นด้วยคำต่อไปนี้ all of, some of, most of, half of, none of, a lot of, lots of กริยาที่ตามมาเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ให้ดูที่คำนามที่อยู่หลังคำว่า of โดยที่ถ้าคำนามหลัง of เป็นคำเอกพจน์ กริยาจะเป็นเอกพจน์ แต่ถ้าคำนามหลัง of เป็นพหูพจน์ กริยาก็จะเป็นพหูพจน์ ตัวอย่าง Some of her projects are fabulous. None of the students passed the exam. Some of chocolate is bitter.
คำนามบางคำก็มีรูปเป็นพหูพจน์แต่ความหมายเป็นเอกพจน์ ก็ต้องตามด้วยกริยาเอกพจน์ ตัวอย่าง Physics is so difficult for me. ชื่อวิชาต่างๆ ฟิสิกส์ ลิงกวิสติก อีโคโนมิกส์ สตาทิสติกส์ ฟิสิกส์ ชื่อประเทศบางประเทศ The United States The Philippines
คำนามบางคำเมื่อนับเป็นชิ้นจะดูเป็นเอกพจน์ แต่ลักษณะของคำภาษาอังกฤษเป็นพหูพจน์เสมอ ต้องตามด้วยกริยาพหูพจน์ ตัวอย่าง My trousers are very expensive. Trouser กางเกงขายาว มองว่าเป็นกางเกงหนึ่งตัว แต่ว่ากางเกงมีสองข้างสองขาเลยเป็นพหูพจน์ Eyeglass แว่นสายตา เช่นเดียวกับกางเกง เรามองว่ามีหนึ่งอัน แต่ตาเรามีสองคู่